สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ในงวดประจำวันที่ 29 เดือน 9 นะคะ 2565 คลิปนี้ก็เป็นคลิปสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้ก็จะเน้นนะคะ เน้นรูดแล้วก็วิ่งนะคะพี่ๆสูตรนี้ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 29 นะคะสาวโอนก็ขอบคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะที่มารับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆการติดตามด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ มีตัวเลขเด็ดๆ แล้วก็ตัวเลข โดนใจนะคะ แต่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็แนะนำนะคะบ้าน โชคดีนะคะ ก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวสาวโอนจะแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ พี่ๆบอกว่ามาจากสาวโอนพารวยนะคะ ก็จะรับไปเลยนะคะ 50 บาทนะคะ พี่ๆก็ลอง เข้าไปเสี่ยงโชคดูได้นะคะ บ้านโชคดีนะคะ สำหรับแนวทางในเมื่อวานนะคะ พี่ๆมาสรุปผลกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมของวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆสะโอนให้เด่นไปที่ 4 กับ 2 นะคะ 4 กับ 2 นี่มาทั้ง 2 ตัวนะคะพี่ๆตัวเด่นมาทั้ง 2 นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 2 สำหรับแนวทางแนวรอบเฉพาะกิจนะคะ 9 8 7 แล้วก็ 94 นะคะ 4 มาในรอบเฉพาะกิจนะคะพี่ๆเลขล่างเนาะแต่สายรูดวิ่งนี้หลุดไปนะคะรอบนี้ สำหรับรอบพิเศษนะคะ 8 7 7 3 6 นะคะ รอบนี้ก็หลุดนะคะพี่ๆรอบปกติ 4 6 7 4 นะคะ มาอยู่ในหลักร้อยนะคะ รอบปกติเนาะ6 7 กับ 92 นะคะ สายรูดวิ่งเข้าคู่นี้นะคะพี่ๆวันนี้ รูดวิ่งที่ 2 มา 92 นะคะ มาในตัวที่ สะโอนเน้นให้ด้วยนะคะ 9229 นะคะ เน้นให้ ในวงกลมให้เนาะก็ยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ใครนำ2ไปรุ่งไปรูดนะคะพี่ๆโอ้ยลิ้นพันกันเนาะ ไปรูดวิ่งนะคะ ก็จะเข้าไปในรอบปกตินะคะ 92 มาในตัวกับสายรูดวิ่ง แล้วก็มาในตัวเน้นด้วยนะคะ ก็ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ สำหรับรอบ VIP 373 แล้วก็ 88 โอ้โห รอบนี้มาเบิ้ลมาหามนะคะพี่ๆหลุดไปนะคะ สรุปแล้ว สายรูดวิ่งวันนี้เข้าคู่เดียวนะคะพี่ๆมาในรอบปกติเลขล่าง 92 มาในตัวกลับสายรูดวิ่งเนาะ ก็ถือว่ายังโอเคนะคะ ดีกว่าหลุดเนาะ วันนี้ก็ ถือว่ายังเดินดีนะคะ ตารางนี่หลุดนะคะพี่ๆไม่เข้าเนาะ ก็ฝากตามด้วยนะคะของวันที่ 28 นะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะพี่ๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ให้เด่นไปที่ 8 แล้วก็ เด่นไปที่ 8 นะคะ แล้วก็ 3 นะคะ วิ่งรูดที่ 8 ในวันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็ สามารถตามตัวที่สะออนวิ่งรูดให้ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ เอา 3 นะคะ ไปวิ่งรูดแทน 8 ได้นะคะ วันนี้เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะพี่ๆ ตารางก็จะมี 8 มี 3 มี 4 มี 6 มี 5 แล้วก็มี 7 นะคะ เด่นที่ 8 กับ 3 นะคะวันนี้ ตัวที่สาวออนจะเน้นให้นะคะในสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ คู่แรกก็จะตัวเด่นคู่กันนะคะ 83 84 87 86 แล้วก็ 82 นะคะพี่ๆ ก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบตัวเน้นก็ตามตัวเน้นนะคะ แต่อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ปังๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ